สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio เช่นเคย ในวันนี้ผมก็พาทุกคนมาอยู่กับการสปอยหนังเรื่อง The Last Airbender มหาศึกสีธาตุจอมราชัน โดยที่หนังเรื่องนี้ก็จะเป็นหนังที่เล่าเรื่องราวการต่อสู้ระหว่างเผ่าพันธุ์ที่ควบคุมธาตุทั้ง 4 ซึ่งในยุคปัจจุบันนี้เผ่าอัคคีนั้นเป็นเผ่าที่ทรงอำนาจ จึงทำให้เผ่าอื่นๆ ถูกเผ่าอัคคีคุกคาม เพื่อสนองอำนาจขององค์ราชาของพวกเขา แต่ทว่ายังคงมีเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ที่จะเป็นความหวังให้กับเผ่าพันธุ์ที่เหลืออยู่ ตัวเด็กหนุ่มจะเป็นคนกอบกู้ความสงบสุขกลับมา เผ่าอัคคีนั้นรู้ตัวดีว่าเด็กคนนี้ต้องเป็นศัตรูของเขาในภายภาคหน้า พวกเขาเลยเลือกทำทุกวิถีทางเพื่อกำจัดเด็กหนุ่มคนนี้ออกไปจากหน้าประวัติศาสตร์ให้ได้ และจากเรื่องราวนี้เด็กหนุ่มจะต้องเจอกับอะไรบ้าง รวมถึงเหตุการณ์ในหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไง เราไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ หนังได้เปิดเรื่องไปที่สองพี่น้องชนเผ่าวารี ทั้งฝั่งคนน้องเธอมีชื่อว่าคาตาร่า ส่วนคนพี่มีชื่อว่าช็อกก้า ทั้งคู่ใช้ชีวิตและอาศัยอยู่ในเผ่าวารีแดนใต้ ในทุกๆวันทั้งสองคนก็จะออกมาหาอาหารเพื่อประทังชีวิต โดยที่ทั้งฝั่งพี่ชายเขามีหน้าที่เป็นพราน คอยตามหาสัตว์ที่จะสามารถนำกลับมาเป็นอาหารได้ ส่วนทางฝั่งคาตาร่าเธอก็ตามพี่ชายของเธอมาเพื่อฝึกฝนวิชาการควบคุมวารีของเธอ ซึ่งเธอก็เป็นคนเดียวภายในเผ่าที่ยังใช้วิชานี้ได้อยู่ และเมื่อไม่มีใครสอนวิชานี้ให้กับเธอ การควบคุมวารีของเธอมันเลยดูห่วยแตกเอามากๆ สองพี่น้องได้ช่วยกันตามหาอาหารอยู่พักใหญ่ แต่แล้วจู่ๆทั้งสองก็ได้ไปเจอเข้ากับอะไรบางอย่างเข้า สิ่งนี้เป็นลูกบอลทรงกลมที่จมอยู่ภายใต้น้ำแข็ง ในตอนแรกทั้งคู่ก็รู้สึกหวาดกลัวอยู่ไม่น้อย เพราะคิดว่าสิ่งนี้อาจจะเป็นกับดักของเผ่าอัคคีก็ได้ แต่ทว่าด้วยความสงสัยของคาตาร่า เธอได้เผลอทำลายเจ้าลูกบอลทรงกลมนี้จนได้ ซึ่งเมื่อเธอได้ทำลายลูกบอลนี้แล้ว ที่ด้านในมันก็ได้ปรากฏร่างของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เต็มไปด้วยรอยสัก และก็ยังมีเจ้าไบซันยักษ์ที่นอนสลบอยู่ข้างๆเขา สองพี่น้องไม่รู้เลยว่าทำไมเด็กหนุ่มคนนี้ถึงมาจมอยู่ใต้น้ำแข็งแบบนี้ แต่ถึงแม้พวกเขาจะไม่รู้หัวนอนของเด็กหนุ่มคนนี้เลย ทั้งสองก็ยังเลือกพาเด็กหนุ่มคนนี้กลับไปที่หมู่บ้านเพื่อรักษาตัวก่อน และเมื่อเวลาผ่านไปสักพัก เด็กหนุ่มได้รักษาตัวและฟื้นขึ้น เด็กน้อยคนนี้ได้แนะนำตัวเขามีชื่อว่าแอง แองได้เดินทางออกมาจากหมู่บ้านด้วยความโกรธ แต่ในระหว่างเดินทางเขาก็ได้ถูกพายุเข้าเล่นงาน จนในที่สุดตัวเองก็ไปติดแงกอยู่ใต้น้ำแข็งแบบนั้น เมื่อหายดีแล้วเด็กหนุ่มก็ไม่อยากรบกวนเผ่าวาลีใต้แห่งนี้ต่อไป เขาก็เลยขอตัวจะเดินทางกลับไปที่บ้าน ซึ่งก่อนที่แองจะได้ออกเดินทาง จู่ๆกองเรือรบของเผ่าอัคคีก็ได้เดินทางมาถึงที่นี่ โดยที่ทางฝั่งเผ่าอัคคีเขาก็มีองค์ชายซูโก องค์ชายได้นำกองกำลังของตัวเองเดินทางมาที่หมู่บ้านแห่งนี้ โดยเหตุผลที่ซูโกพากองกำลังเดินทางมาที่นี่ ก็เพราะว่าในตอนที่แองถูกช่วยเหลือ มันได้มีลำแสงบางอย่างสาดส่องขึ้นไปบนฟ้า ซูโกคิดว่าสิ่งนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เขาตามหา เขาก็ได้เดินทางมาที่หมู่บ้าน พร้อมกับได้จับตัวผู้เฒ่าทุกคนออกมาเพื่อเค้นถามว่าเจ้าสิ่งนั้นมันอยู่ที่ไหน จนในที่สุดซูโกก็ได้เจอเข้ากับสิ่งที่เขาตามหา แองได้ปรากฏตัวออกมาต่อหน้าเขา พร้อมกับรับปากว่าจะไปกับซูโก เพื่อไม่ให้ซูโกทำร้ายใครก็ตามที่อยู่ที่นี่ และเมื่อเป็นเช่นนี้ซูโกก็เลยพาแองกลับขึ้นเรือ เพื่อจะพาเด็กหนุ่มคนนี้ไปทดสอบว่าเด็กหนุ่มคนนี้จะเป็นสิ่งที่เขาตามหาอยู่จริง ๆ หรือไม่ ต่อมาหนังได้ตัดภาพมาในตอนที่แองขึ้นเรือมาแล้ว ไอโลผู้ที่เป็นลุงของซูโกได้เดินเข้ามาหาแองเพื่อขอทดสอบดูว่าแองจะเป็นสิ่งที่พวกเขาตามหาอยู่หรือเปล่า หลังจากนั้นไอโรก็ได้เริ่มทำการทดสอบ โดยเขาได้วางทั้งเทียน น้ำและก้อนหินอยู่ที่ด้านหน้าของแอง เพื่อดูว่าแองจะสามารถควบคุมสิ่งเหล่านี้ได้หรือไม่ ในตอนนี้ถึงแม้ว่าเด็กหนุ่มจะไม่ได้ควบคุมธาตุเหล่านี้ด้วยความตั้งใจ ทว่าด้วยความสามารถของเขาธาตุทั้งสามมันก็ได้มีปฏิกิริยากับเด็กหนุ่ม ไอโรก็เลยรู้ได้ทันทีว่าเด็กหนุ่มที่อยู่ตรงหน้า เขาคืออวตารชายที่จะสามารถควบคุมธาตุทั้งสี่ได้ ทั้งฝั่งซูโกเมื่อเขาได้เห็นแบบนี้ซูโกก็มีความมุ่งมั่นที่จะพาแองกลับไปที่เผ่าอัคคีให้ได้เร็วที่สุด ทั้งฝั่งของเด็กหนุ่มเมื่อเขาได้รู้ตัวว่าจะถูกพาตัวไปที่เผ่าอัคคี เด็กหนุ่มก็ได้ปฏิเสธพร้อมกับหลบหนีออกมาจากห้องขัง ในตอนนี้เด็กหนุ่มไม่อยากถูกพาตัวไปที่ไหน เขาต้องการกลับบ้านให้เร็วที่สุด แองได้ใช้พลังธาตุลมที่เขาสามารถควบคุมได้ จัดการกับลูกน้องของซูโกจนสามารถหลบหนีขึ้นมาด้านบนของเรือได้สำเร็จ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะขึ้นมาได้แล้ว แองก็ยังไม่สามารถหนีไปได้อยู่ดี เพราะว่าเขาคงจะบินไปที่บ้านเกิดของตัวเองเพียงลำพังไม่ได้ โชคยังดีที่สองพี่น้อง ได้พาโมโมะไบซันคู่ใจของแองมาช่วยเหลือ สุดท้ายแองก็สามารถหนีมาจากเรือของซูโก พร้อมกับเดินทางกลับไปที่หมู่บ้านของตัวเอง แต่ทว่าเมื่อเด็กหนุ่มเดินทางกลับมาถึง ปรากฏว่าที่แห่งนี้ไม่มีใครอาศัยอยู่แล้ว ดูเหมือนว่าเด็กน้อยคงจะหลับไหลอยู่ใต้น้ำแข็งไปนานหลายปี โดยในระหว่างที่แองกำลังหลับไหลอยู่ เผ่าอัคคีก็เริ่มทำสงครามกับเผ่าอื่นๆ โดยที่พวกเขาหวาดกลัวอวตารที่สามารถควบคุมธาตุทั้งสี่เผ่าอัคคีก็เลยเริ่มแผนการกวาดล้างผู้คนที่เกี่ยวข้องกับอวตารทั้งหมด และในยุคปัจจุบันอวตารได้ถูกทำนายว่าจะมาเกิดอยู่ในชนเผ่าวายุ เผ่าอัคคีก็เลยทำการกวาดล้างและฆ่าชนเผ่าวายุทั้งหมด ที่นี่ก็เลยกลายเป็นดินแดนร้าง เนื่องจากทุกคนได้ตายไปแล้วนั่นเอง ด้านอังเมื่อเขาได้รู้ความจริง เด็กหนุ่มก็กรีดร้องออกมาด้วยความเสียใจ ระหว่างนั้นจู่ๆร่างกายของแองก็ได้เกิดสิ่งผิดปกติจนตัวของเด็กน้อยได้เข้าไปติดอยู่ในภวังค์ซึ่งเด็กหนุ่มก็ได้เข้าไปเจอเข้ากับมังกรที่อยู่ในถ้ำโชคดีที่นาตาร่าที่ตามมาเธอมาเรียกสติของแองกลับมาได้ทัน สุดท้ายตัวแองก็เลยเลิกจากอาการคลุ้มคลั่งนี้และกลับมายังโลกแห่งความจริงได้ตัดไปทางด้านซูโกบ้าง เหตุผลที่ซูโกต้องการแองกลับไปที่ชนเผ่า เนื่องจากซูโกได้ถูกพ่อของตัวเองเนรเทศออกมาจากเผ่าอัคคี องค์ราชาคิดว่าซูโกอ่อนแอจนเกินไป รวมถึงยังไม่เหมาะสมที่จะมาสืบทอดบัลลังก์ต่อจากเขา ราชาก็เลยได้ทำการสั่งสอนซูโกพร้อมกับเนรเทศออกมา และทางเดียวที่ซูโกจะสามารถกลับไปได้อย่างสง่าผ่าเผย ก็คือการที่จะต้องพาตัวอวตารกลับไปพร้อมกับเขา นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมซูโกถึงต้องการตัวของแองมากมายถึงขนาดนี้ ตัดกลับมาที่ทางฝั่งของแอง หลังจากที่พวกเขารู้ว่าชนเผ่าวายุไม่มีใครเหลือรอดแล้ว ทั้ง3คนก็เลยเลือกที่จะเดินทางมาที่ชนเผ่าดิน เนื่องจากที่นี่ยังมีเมืองหลวงที่ชนเผ่าอัคคียังไม่สามารถยึดครองได้ แต่ทว่าเมื่อทั้ง3คนเดินทางมาถึง พวกเขาก็เจอทหารของชนเผ่าอัคคีที่กำลังตามจับเด็กน้อยของชนเผ่าดินอยู่ ในตอนนี้ชนเผ่าอัคคีจะจับทุกคนที่สามารถควบคุมดินได้นำตัวไปขังไว้ที่คุก เนื่องจากพวกเขาไม่ต้องการให้ชนเผ่าอื่นสามารถต่อกรกับพวกเขาได้สองพี่น้องพยายามจะช่วยเหลือเด็กหนุ่มคนนี้ เพราะว่าพวกเขาไม่ต้องการให้แองลงมือเอง เนื่องจากถ้าหากแองเปิดเผยตัวตน พวกเขาก็จะรู้ว่าแองนั้นคืออวตารแต่ด้วยความที่ฝีมือของทั้งสองคนมันยังไม่เอาไหน สุดท้ายทั้ง3คนก็เลยถูกจับตัวกลับไปเช่นกัน และเมื่อเดินทางมาถึงหมู่บ้านที่แห่งนี้มันก็ดูย่ำแย่มากๆ ที่นี่เคยเต็มไปด้วยนักรบเผ่าดินที่สุดแสนจะแข็งแกร่งอยู่มากมาย แต่ในตอนนี้กลับเหลือเพียงแค่คนธรรมดาที่ถูกเผ่าอัคคีกดขี่ข่มเหง เด็กหนุ่มที่ไม่สามารถทนดูสิ่งเหล่านี้ได้ เขาก็ได้เผยตัวออกมา พร้อมกับได้ใช้พลังควบคุมวายุจัดการกับชนเผ่าอัคคีซึ่งระหว่างนั้นเด็กหนุ่มก็ได้พูดกับทุกคนในชนเผ่าดิน ว่าในตอนนี้มันดีแล้วหรอ สิ่งที่ชนเผ่าอัคคีทำกับพวกเขามันสมควรแล้วหรือไม่ ทำไมพวกเขาถึงปล่อยให้ชนเผ่าอัคคีกดขี่พวกเขาแบบนี้ ชนเผ่าดินเคยเป็นชนเผ่าที่แข็งแกร่งมากๆมาก่อน ไม่ควรที่จะถูกชนเผ่าไหนเอาเปรียบ และจากคำพูดของเด็กหนุ่ม ผู้คนในชนเผ่าดินที่ซ่อนพลังของตัวเองไว้ก็ได้เลือกตัดสินใจจะต่อสู้กับชนเผ่าอัคคี พวกเขาได้ลุกขึ้นสู้อีกครั้ง บวกกับพลังควบคุมวายุของแอง สุดท้ายพวกเขาก็เลยสามารถขับไล่ทหารของชนเผ่าอัคคีไปจากที่นี่ได้สำเร็จ หลังจากจบการต่อสู้ ผู้คนก็เริ่มมีกำลังใจกลับมา เนื่องจากอวตารอย่างแองได้กลับมาแล้ว แองที่สามารถควบคุมธาตุทั้งสี่ได้ คงจะสามารถต่อกรกับเผ่าอัคคีได้อย่างไม่ยากเย็นนัก แต่ทว่าดูเหมือนว่ามันจะไม่ง่ายได้แบบนั้น เนื่องจากแองได้หลบหนีออกมาก่อน เขาก็เลยยังไม่ได้ถูกรับการฝึกสอนการควบคุมธาตุอื่นๆ นอกจากธาตุวายุ ลำพังแค่พลังแห่งวายุคงไม่สามารถต่อกรกับเผ่าอัคคีที่แข็งแกร่งขนาดนี้ได้ แองจำเป็นจะต้องเรียนรู้ธาตุอื่นๆให้ชำนาญซะก่อน และธาตุที่เด็กหนุ่มควรจะต้องเรียนเป็นธาตุต่อไปมันก็คือธาตุวารี เนื่องจากวารีเป็นธาตุที่ก่อกำเนิดเลี้ยงต่อมาจากลม แองอาจจะสามารถฝึกใช้ธาตุวารีได้ดีกว่าธาตุอื่นๆ ซึ่งเมื่อเป็นแบบนี้ทั้ง3คนก็เลยตัดสินใจจะเดินทางไปที่เมืองวารีทางเหนือ เนื่องจากเมืองแห่งนั้นยังไม่ถูกลุกลานและยังคงมีอาจารย์ที่จะสอนการควบคุมธาตุวารีอยู่ ซึ่งในระหว่างที่พวกเขาออกเดินทาง แองและนาตาราก็ได้ฝึกฝนวิธีควบคุมวารีไปในตัวด้วย เนื่องจากก่อนที่พวกเขาจะออกเดินทางมา พวกเขาได้คัมภีร์วิธีควบคุมวารีมาจากเมืองแห่งดิน ทั้งสองก็เลยฝึกฝนการควบคุมวารีไปในตัว แต่ทว่าพวกเขาก็ยังทำไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ เนื่องจากการเรียนรู้ด้วยตัวเองมันก็คงยากจนเกินไป ทั้ง3คนได้เดินทางกันต่อมาเรื่อยๆจนในตอนนี้มันก็ใกล้จะถึงเมืองวาลีทางเหนือแล้วแต่ก่อนที่จะไปถึงวัดของชนเผ่าวายุมันก็ไม่ได้อยู่ไกลจากที่นี่มากนักเด็กหนุ่มคิดว่าอาจจะมีใครบางคนจากชนเผ่าวายุที่ยังมีชีวิตรอดมาอาศัยอยู่ที่นี่เด็กหนุ่มก็เลยตัดสินใจแวะมาดูที่นี่ก่อนชายเพียงคนเดียวที่อาศัยชีวิตอยู่ที่นี่ก็คือชายที่มาจากชนเผ่าดินไม่มีคนอื่นนอกจากเขาอาศัยอยู่ที่นี่แล้วแต่ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครอยู่ชายคนนี้ก็ยังรู้สึกยินดีที่เขาได้เจอกับอวตารอย่างแองทั้งคู่ได้พูดคุยกันอยู่สักพักจนชายแก่คนนี้อาสาจะพาแองไปที่ด้านล่างของวัดเพื่อจะพาเด็กหนุ่มไปดูรูปปั้นของตัวเองในชาติก่อนเนื่องจากตรงนั้นมันมีรูปปั้นของเขาเก็บไว้อยู่แต่ทว่าเมื่อแองเดินทางมาถึงด้านล่างปรากฏว่าเขาถูกชายคนนี้ลวงหลอกที่แห่งนี้เต็มไปด้วยทหารของชนเผ่าอัคคีที่รออยู่แล้วซึ่งถึงแม้ว่าเด็กหนุ่มจะพยายามขัดขืนและต่อสู้ทว่าจำนวนมันก็แตกต่างกันจนเกินไปสุดท้ายอวตารอย่างแองก็ได้ถูกคนของชนเผ่าวาลีจับกุมตัวไปได้ในที่สุดเด็กหนุ่มได้ถูกจับตัวมาคุมขังอยู่ภายในป้อมปราการในตอนนี้ก็รอเวลาเพียงแค่องค์ราชาเดินทางมาถึงที่นี่และมาจัดการกับศัตรูของเขาเหล่านักรบของชนเผ่าอัคคีต่างพากันยินดีปรีดาเนื่องจากถ้าหากสูญสิ้นอวตารคนนี้ไปชนเผ่าอัคคีก็จะยิ่งใหญ่และเกรียงไกรที่สุดในโลกแต่แล้วในระหว่างที่พวกเขากำลังเลี้ยงฉลองอย่างดีอกดีใจกันอยู่ดูเหมือนว่าจะมีใครบางคนที่ไม่รู้สึกยินดีด้วยกับเหตุการณ์นี้ชายคนดังกล่าวได้ลอบเข้ามาในป้อมปราการพร้อมกับจัดการคนที่เฝ้าอังไว้หลังจากนั้นเขาก็ได้ลงมือช่วยเด็กหนุ่มจากการถูกจองจำทั้งคู่ได้ร่วมมือกันต่อกรกับชนเผ่าอัคคีที่อยู่ที่นี่ซึ่งก็ดูเหมือนว่าชายคนนี้ตั้งใจจะมาช่วยเหลืออังหลบหนีออกมาจากป้อมปราการทว่าการจะหลบหนีไปจากที่นี่มันก็ยากเย็นเอามากๆเพราะว่าที่นี่นั้นเต็มไปด้วยทหารของชนเผ่าอัคคีเต็มไปหมดถึงแม้ว่าทั้งคู่จะเป็นคนที่มีฝีมือกันมากๆแต่โดยจำนวนที่มันแตกต่างกันถึงขนาดนี้สุดท้ายพวกเขาก็ได้พลาดท่าและกำลังจะถูกจับตัวไปอีกครั้งซึ่งก่อนที่ทั้งคู่จะถูกจับตัวกลับไปชายปริศนาได้ตัดสินใจใช้วิธีจับตัวแองเป็นตัวประกันเขาจะลงมือสังหารเด็กหนุ่มถ้าหากพวกชนเผ่าอัคคีไม่ยอมปล่อยให้ทั้งคู่หลบหนีไปซึ่งเหตุผลที่ชายปริศนาเลือกจะทำแบบนี้ก็เพราะว่าการที่อวตารถูกฆ่าตายเขาก็จะไปเกิดใหม่และย้อนกลับมาจัดการกับชนเผ่าอัคคีอยู่ดีการทำแบบนั้นเนี่ยมันก็จะเพิ่มความยุ่งยากให้ชนเผ่าอัคคีไปออกตามหาอวตารที่เกิดขึ้นใหม่อีกครั้งซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ยากเอามากๆชาวผู้บัญชาการของที่นี่ไม่ต้องการให้มันเป็นแบบนั้นสุดท้ายชาวก็เลือกวิธีที่จะปล่อยทั้งสองคนออกไปแต่เขาก็ตั้งใจจะส่งทหารไปตลบหลังทั้งคู่อยู่ดีชายปริศนาได้จับตัวแองแล้วพาเดินออกมาจากป้อมปราการทว่าก่อนที่พวกเขาจะสามารถหลบหนีไปได้ชายปริศนาก็ได้ถูกลูกธนูยิงเข้าซะก่อนแถมหลังจากนั้นชาวก็ได้สั่งให้ลูกน้องของเขาจำนวนมากออกมาจับตัวทั้งสองคนกลับไปอีกโชคยังดีที่เด็กหนุ่มเป็นคนที่มีไหวพริบเขาได้ควบคุมหมอกที่อยู่รอบๆมาปกคลุมทั้งสองคนไว้หลังจากนั้นแองกับชายปริศนาก็ได้หลบหนีไปเด็กหนุ่มได้พาชายคนนี้ไปรักษาตัวแต่เมื่อเขาได้รู้ว่าชายคนนี้เป็นใครเขาก็ไม่สามารถช่วยเหลือต่อไปได้นั่นก็เพราะว่าชายปริศนาก็คือซูโก บุคคลที่เป็นศัตรูของแองมาโดยตลอดซูโกคงอยากจะเอาตัวแองไปหาพ่อของเขาด้วยตัวเองก็เลยเลือกทำแบบนี้แต่ทว่าดูเหมือนว่าการกระทำของซูโกมันจะไม่ดีสักเท่าไหร่เนื่องจากเชาก็รู้ว่าชายปริศนาคนนี้คือซูโกเชาก็เลยนำเรื่องนี้ไปแจ้งให้กับองค์ราชาทราบว่าองค์ชายของเขานั้นทรยศแต่ถึงแม้ว่าซูโกจะทรยศเขาก็ยังคงเป็นลูกองค์ราชาก็ไม่ได้ติดใจอะไรจากการกระทำของซูโกแต่ทางฝั่งของเชาดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้คิดเช่นนั้นโดยความโกรธแค้นในตอนที่ซูโกกลับมาพักที่เรือเชาได้วางแผนระเบิดห้องนอนของซูโกเพื่อตั้งใจจะฆ่าองค์ชายคนนี้แต่ทางด้านซูโกเขาก็รู้ทันเลยสามารถหลบหนีไปได้ก่อนที่ห้องของเขาจะระเบิดตัดกลับไปที่พวกของแองบ้างตอนนี้เด็กทั้ง3ได้เดินทางมาถึงเมืองวาลีเหนือแล้วที่นี่ยังคงมีคนที่สามารถควบคุมวาลีได้มากมายแถมฝีมือของแต่ละคนมันก็สุดยอดเอามากๆทางด้านแองเมื่อเขามาถึงเขาก็ได้เข้าไปแสดงตัวว่าตัวเขาเองนั้นเป็นอวตารทว่าตอนนี้เขายังไม่สามารถควบคุมธาตุอื่นๆนอกจากธาตุกำเนิดที่เป็นธาตุวายุของเขาได้แองก็เลยขอให้อาจารย์ของที่นี่ช่วยสอนวิธีควบคุมวาลีให้กับพวกเขาทางฝั่งองค์หญิงเธอก็ตอบรับคำขอร้องอย่างยินดีเนื่องจากพวกเธอก็รอคอยการกลับมาจุติของอวตารอยู่แล้วตัวของแองรวมถึงนาตาราก็เลยได้รับการฝึกฝนการควบคุมธาตุวารีทั้งสองคนก็เลยทำการฝึกฝนการควบคุมวารีไปเรื่อยๆจนในตอนนี้ทั้งคู่ก็สามารถควบคุมวารีได้อย่างชำนาญแล้วทว่าถึงแม้การมาของอวตารมันจะน่ายินดีองค์หญิงเธอก็ทราบดีถึงผลที่จะต้องตามมาเผ่าอัคคีจะต้องเดินทางมาที่นี่เพื่อหาทางจัดการกับอวตารอย่างแน่นอนเธอเลยตัดสินใจจะทำสงครามกับชนเผ่าอัคคีโดยถ้าเกิดการต่อสู้มันเกิดขึ้นที่นี่พวกเธอก็ยังมีสิทธิชนะซึ่งนั่นก็เพราะพลังของชนเผ่าวารีจะแข็งแกร่งมากเนื่องจากที่นี่เป็นที่สถิตของวิญญาณห้วงสมุทรและจันทราวิญญาณที่มอบพลังการควบคุมวารีที่แข็งแกร่งให้กับพวกเขาทางด้านองค์ราชาของชนเผ่าอัคคีก็รู้ดีว่าความแข็งแกร่งของชนเผ่าวาลีเหนือมันได้มาจากอะไรองค์ราชาก็ได้สั่งให้เขาไปจัดการกับวิญญาณสถิตเพื่อลดพลังควบคุมวารีของชนเผ่าวาลีเหนือนี้โดยถ้าเกิดพวกเขาทำสำเร็จชัยชนะก็จะต้องตกอยู่ในมือของเผ่าอัคคีเป็นแน่ทางเผ่าอัคคีก็เลยมีเป้าหมายจะมาบุกโจมตีเมืองวาลีเหนือโดยจะลอบจัดการกับวิญญาณสถิตห้วงสมุทรและจันทราส่วนทางเผ่าวารีก็เตรียมการรับมือไว้อยู่แล้วเพราะว่าพวกเขาเชื่อในความแข็งแกร่งของตัวเองและในที่สุดวันเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านมาจนมาถึงวันที่ชนเผ่าอัคคีเดินทางมาถึงเผ่าอัคคีได้นำเรือรบจำนวนมากเดินทางมาที่นี่นายพลเชารับหน้าที่เป็นแกนนำในการบุกทัพในครั้งนี้แต่เชาก็ได้พาตัวของไอโลลุงของซูโกมาด้วยเนื่องจากไอโลนั้นเป็นคนที่มีฝีมือมากๆซึ่งไอโลก็รับปากและยอมติดตามมาด้วยเนื่องจากมันก็เป็นคำสั่งขององค์ราชาเช่นกันแต่ในระหว่างที่พวกเขาเดินทางมาที่นี่ไอโลก็ได้แอบพาซูโกติดตามมาด้วยเนื่องจากเขาก็ยังอยากให้หลานของตัวเองได้ตัวของแองกลับไป ซึ่งถ้าเกิดซูโกทำได้ ความอัปยศที่เขาเคยถูกเนรเทศออกมามันก็จะได้ถูกลบล้างไปสักที ไอโลได้สั่งให้ซูโกลอบเข้ามาในเมืองก่อนที่พวกเขาจะมาถึง ซึ่งซูโกก็ได้ทำการดำน้ำเข้ามาและแอบเข้ามาในเมืองได้สำเร็จ ในตอนนี้ตัวของแองก็กำลังนั่งสมาธิ เพื่อจะได้กลับเข้าไปในภวังค์แองอยากจะถามกับมังกรตนนั้นถึงวิธีการจัดการกับชนเผ่าอัคคี เนื่องจากเด็กหนุ่มก็ยังไม่มั่นใจว่าเขาจะสามารถเอาชนะเผ่าอัคคีได้ซึ่งในระหว่างที่แองกำลังนั่งสมาธิอยู่ นาตาร่าเธอก็รับหน้าที่คอยปกป้องแองอยู่ที่นี่ ไม่นานนักซูโกที่แอบเข้ามาก็ได้เดินทางมาถึง ซูโกได้เปิดฉากโจมตีใส่นาตาร่าทันทีเพราะว่าเขาต้องการตัวแองกลับไป แต่ทว่านาตาร่าในตอนนี้เธอสามารถควบคุมวาลีได้อย่างชำนาญ เธอเลยสามารถต่อกรกับซูโกได้พอสมควร แต่ถึงแม้ว่าเธอจะควบคุมวาลีได้อย่างชำนาญแล้ว เธอก็ยังไม่เก่งพอที่จะเอาชนะนักรบอย่างซูโกได้ สุดท้ายเธอก็เลยถูกซูโกจัดการ หลังจากนั้นชายหนุ่มก็ได้จับตัวของแองออกไปจากที่นี่ ทางด้านแองที่ยังคงอยู่ในภวังค์เขาได้มาเจอเข้ากับมังกรอีกครั้ง เด็กหนุ่มได้ถามวิธีเอาชนะชนเผ่าอาคีจากมังกร ทว่าเทพมังกรไม่ได้แนะนำวิธีการต่อสู้ให้กับแอง มังกรได้บอกกับแองไปว่าอวตารทุกคนจะต้องละทิ้งเรื่องทางโลก พร้อมกับไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสงครามที่เกิดขึ้น ทางเดียวที่แองจะสามารถเอาชนะชนเผ่าวาลีในตอนนี้ได้ ก็คือการแสดงให้พวกเขาเห็นว่าพลังแห่งวาลีนั้นมันแข็งแกร่งถึงขนาดไหน ถ้าเกิดชนเผ่าอัคคีได้รู้ซึ้งถึงความแข็งแกร่งของวาลี พวกเขาก็จะล่าถอยกลับไปเองตัดภาพมาที่ด้านหน้าปราสาท ในตอนนี้ได้เกิดการต่อสู้ระหว่างสองชนเผ่าอย่างดุเดือด ชนเผ่าอัคคีนั้นมีพลังทำลายล้างที่สูงเอามากๆ แต่ชนเผ่าวารีก็มีพลังต่อสู้ที่แข็งแกร่งมากเช่นกัน จึงทำให้การต่อสู้ในช่วงนี้เป็นไปอย่างสูสี ทางด้านแองเด็กหนุ่มได้ฟื้นขึ้นมาจากภวังค์และได้รู้ว่าตอนนี้ตัวเองถูกซูโกจับไว้อยู่ ซูโกตั้งใจจะให้สงครามจบก่อนแล้วเขาค่อยพาตัวแองหลบหนีออกไปทว่าเด็กหนุ่มไม่ต้องการให้มีใครตายจากเหตุการณ์นี้ เด็กหนุ่มก็เลยขัดขืนพร้อมกับเข้าต่อสู้กับซูโก ทั้งสองคนได้เข้าต่อสู้กัน ทั้งคู่ก็เป็นคนที่มีฝีมือกันพอสมควร การต่อสู้ของทั้งสองคนก็เลยเป็นไปอย่างสูสีเช่นกัน แต่สุดท้ายนาตาร่าที่ฟื้นขึ้นมา เธอได้วิ่งตามมาสมทบ เธอใช้การควบคุมน้ำแช่แข็งร่างของซูโกไว้จนซูโกไม่สามารถต่อสู้ต่อไปได้ ซึ่งเมื่อพวกเขาสามารถจัดการกับซูโกเสร็จแล้ว ทั้งสองก็เลยออกไปด้านนอกเพื่อจะช่วยกันยุติสงครามที่กำลังเกิดขึ้น ทว่าในตอนนี้แองก็ไม่สามารถหยุดสงครามนี้ได้เลย พลังของเขามันไม่เพียงพอที่จะหยุดยั้งสงคราม แถมในตอนนี้ชาวที่สามารถเข้าไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เขาได้สังหารวิญญาณสถิตมหาสมุทรจนทำให้พลังการควบคุมวารีของชนเผ่าวารีอ่อนแอลง จึงทำให้ตอนนี้ทางชนเผ่าอัคคีนั้นได้เปรียบมากๆ แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นไอโลที่ติดตามมากับชาวด้วย เขาก็ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของชาว วิญญาณศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่ควรจะเข้าไปแตะต้อง การกระทำแบบนั้นอาจจะทำให้อาเพศนั้นเกิดขึ้น ด้วยความโกรธไอโลก็เลยใช้พลังของเขาไล่ชาวออกไปจากที่แห่งนี้ แต่ถึงแม้ว่าจะขับไล่ชาวออกไปได้แล้ว พลังสถิตของวิญญาณสมุทรก็ยังไม่กลับมา ถ้าเป็นแบบนี้ ชนเผ่าวาลีจะต้องพ่ายแพ้แน่ๆ ไอโรที่ไม่ค่อยอยากให้มันเป็นแบบนั้นสักเท่าไหร่ก็เลยแนะนำวิธีคืนชีวิตให้กับวิญญาณสถิต ซึ่งการจะทำแบบนั้นได้ก็คือการแลกชีวิตของเจ้าหญิง ในตอนแรกทุกคนก็ตกใจมาก เพราะไม่คิดว่าจะต้องแลกชีวิตของเจ้าหญิง ทว่าทางฝั่งของเจ้าหญิง เธอก็ไม่ต้องการให้มีใครตายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ สุดท้ายเธอก็เลือกเสียสละชีวิตของตัวเองทำให้วิญญาณสถิตกลับมา และฟื้นคืนพลังให้กับชนเผ่าวาลี ในการต่อสู้ชนเผ่าวาลีก็เลยกลับมาได้เปรียบอีกครั้ง บวกกับพลังของแองทำให้พวกเขาใกล้จะชนะสงครามแล้ว ทางด้านชาวที่หลบหนีออกมา เขาก็ได้ถูกคนของชนเผ่าวาลีเล่นงานและถูกสังหารลงได้ในที่สุด ในตอนนี้ทางด้านชนเผ่าอัคคีไม่มีผู้นำแล้ว แต่ทว่ากองเรือรบของพวกเขามันก็ยังดูทรงพลังอยู่มาก แองจะต้องหาวิธียับยั้งคนพวกนี้ไว้ให้ได้ เด็กหนุ่มได้นึกถึงคำบอกของเทพมังกร ว่าเขาจะต้องแสดงพลังของวาลีให้ชนเผ่าอัคคีได้ประจักษ์ ซึ่งเมื่อเด็กหนุ่มได้รู้แบบนั้น เขาก็ได้เลือกที่จะวิ่งไปที่กำแพงของปราสาท พร้อมกับได้ปล่อยให้อารมณ์ของตัวเองเลื่อนไหลไปตามกับสายน้ำ เด็กหนุ่มได้ย้อนนึกถึงเรื่องราวต่างๆที่เขาผ่านมา พร้อมกับได้ใช้พลังวาลีควบคุมน้ำในมหาสมุทร และโดยพลังของอวตารอย่างแองทำให้เขาสามารถควบคุมน้ำในมหาสมุทรได้อย่างชำนาญ พลังของแองนั้นมันดูยิ่งใหญ่มากๆ ถึงขนาดที่เขาสามารถสร้างกำแพงน้ำขนาดมหึมาได้เลยด้วย ทุกคนที่เห็นก็ต่างพากันทึ่งกับพลังของอวตารคนนี้ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งอัคคีหรือฝั่งวาลีเองก็ตาม ในเมื่อทั้งสองฝ่ายได้เห็นพลังอันยิ่งใหญ่ต่อหน้าต่อตาแล้ว พวกเขาก็ได้พร้อมใจกันหยุดสงคราม และได้ก้มคำนับให้กับพลังของชายที่อยู่ตรงหน้า ซึ่งทำให้ในตอนนี้แองได้ถูกยอมรับในฐานะอวตารคนหนึ่ง พลังอันยิ่งใหญ่ของเขาคงจะสามารถกอบกู้ความสงบสุขให้กับโลกใบนี้ได้ แถมในตอนนี้เด็กหนุ่มก็ยอมรับพลังของตัวเองแล้วด้วย เด็กหนุ่มได้คำนับตอบกับผู้คนที่คำนับเขาเหมือนกัน โดยที่สิ่งนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันว่า เด็กหนุ่มตั้งใจจะกอบกู้ความสงบสุขกลับคืนมาทว่าถึงแม้สงครามในครั้งนี้จะจบไปแล้ว ดูเหมือนว่าองค์ราชาของชนเผ่าอัคคีก็ยังไม่ล้มเลิกความคิด อีก 3 ปีข้างหน้า ดาวหางที่เป็นเทพสถิตของชนเผ่าอัคคีจะโคจรมาใกล้โลก เวลานั้นชนเผ่าอัคคีจะแข็งแกร่งจนสามารถจุดไฟได้จากลมปราณของตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งไฟจากภายนอก ซึ่งเมื่อเวลานั้นล่วงเลยมาถึง องค์ราชาก็จะใช้โอกาสนี้ครอบครองโลกใบนี้แต่เพียงคนเดียว ราชาได้หันไปถามบุตรสาวของเธอ ว่าก่อนที่เวลานั้นจะมาถึง เธอจะสามารถจัดการกับอวตารอย่างแองได้ไหม ทางด้านบุตรสาวของราชา เธอก็ทำเพียงแค่ยิ้มกลุ้มกิ่มออกมา พร้อมกับรับปากไปว่า เธอจะเป็นคนสะสางเรื่องราวนี้ให้จบเอง หลังจากนั้นหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง The Last Airbender มหาศึกสีธาตุจอมราชัน ตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 4 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato ไป 30% นะครับ ถึงคะแนนจะไม่ได้ดีอะไรมาก แต่ก็เป็นหนังที่พอจะดูแก้เบื่อได้ ยังไงทุกคนก็อย่าลืมไปหาดูกันให้ได้นะครับ เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อๆไปด้วยนะ ซึ่งพวกเราก็หวังว่าผลงานของทางเราจะสร้างความบันเทิงให้กับผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยเช่นเคย สุดท้ายนี้ก่อนที่จะลาจากกันไป อย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟนะครับ ขอบคุณครับ